กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม blade ball กัน เย่ ผมแอบไปเล่นมาแล้วทุกคนนี่ win ผมเนี่ย เห็นไหมทุกคนเนี่ย มี62นะ แล้วผมก็มีอะไรอยากโชว์ทุกคนด้วย ดูทุกคน ดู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 กดผิด นี่ ทุกคนลองอ่านดูครับ skill pool ผมเก็บได้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า เอา oh no ไอ้นี่ไม่ทัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูคนกันดีกว่าทุกคน ไหนขอลองดูคนไหนดี ดูคนนี้แล้วกันนี่ ไหนดูซิ ทุกคนเสียงดังไปไหมเสียงดังไปไหม ไม่รู้อะช่างมัน อุ้ย งั้นทุกคนดูกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บนึงนะทุกคน รอแป๊บ มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว ดูคนอื่นบ้างดีกว่า คนไหนโอ้ คือตัวอะไรนี่ มันชื่ออะไรนะทุกคน เจอรี่เจอรี่ เจอรี่ ไม่ได้ดูนะจำชื่อไม่ได้ อุ้ย คนนั้นเขาเกือบตายน่ะไหนดูดิ นี่หัวทีวี คุณหัวทีวีโอ้โห เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้เล่นเลยดีกว่าทุกคนไป มาแล้วทุกคนสองคนนี้คือเขาก็แบบโอ้โห กำลังแรงมากทุกคนโอ้โห คือแบบ oh my god คือแบบโอ้โห ใครชนะ O T T O T T O O T T O ใครอ่ะ อุ้ยคุณผู้หญิงชนะทุกคน คนนี้ชนะทุกคนคุณผู้หญิงคนนี้ชนะเย้ ไอไก่ ไอไก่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 เอาแชมป์ เอาคนไทยเหรอเนี่ย เอาเพิ่งรู้คนไทยเอาดึงหน่อยแล้วกัน เอ้ย โอเคตายทุกคนตาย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 แล้วตายแล้ว ขอย้ายปุ่มไอ้นี่ไว้ตรงนี้ เกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะเกือบแล้ว ชึบโอเค โอเคตายคนหนึ่งทุกคน แบบคุณว้าวโอ้โห บอลมาทุกคน เอ้ยอย่าแหลกตอนนี้สิเฮ้ยเกม อ่ะ3 คนแล้วทุกคน ถ้าป่านนี้ผมใช้ skill Ripper ผมน่าจะ วิ่งเร็วมากๆอะทุกคน ถ้าผมใช้ skill Ripper น่าจะวิ่งเร็วมากๆ ดูไป skill ยังไม่มา เจอรี่ เกือบแล้ว โอ้ทุกคนคนนี้เขาใช้ skill Ripper เนี่ยคนที่ชื่อว่ายูอ่ะทุกคน ยูที่แปลว่าคุณนะทุกคน ไม่ใช่ยูที่แบบเป็นตัวยูนะ อะ โอ้ my god เกือบแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะพาชนะเลยทุกคนตาแรกจะชนะไหม ตาแรกจะชนะเลยหรือเปล่า อุ้ยชนะทุกคนชนะโอ้โห รอบแรกผมก็ชนะเลยทุกคนโอ้โห คือแบบ ใจสั่นไปหมดแล้วทุกคน รอบแรกมาถึงก็ชนะเลยทุกคนขอรับของกันแล้วทุกคน โอเค เอา ขอบอลแล้วกัน เอา จะซื้อเงินนะทุกคน จะซื้อเงินเผื่อเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะทุกคน เราจะซื้อเงินนะแต่ก่อนอื่นเราได้ไอ้นี่มาเราต้องสุ่มหน่อยทุกคนเผื่อได้ skill อะไรสักอย่าง หรือว่าได้ดาบหรือว่าได้ของอะไรเงี้ยโอ้ เอามาเพื่ออะไรอ่ะ เอามาเพื่ออะไรสุ่มเร็วอ่ะเนี่ย สุ่มเร็วเอามาเพื่ออะไร สุ่มเร็วเอามาเพื่ออะไร เพื่อ อะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ เอามาทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนใครที่อยากเล่นกับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะ เอาเฮ้ยเอา เฮ้ย เอา ทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมเข้ามาเซิร์ฟเลยเนี่ย เซิร์ฟ pro player โอ้โห อะไรวะเนี่ย เซิร์ฟ pro player อะไรวะ เฮ้ย
พูดไม่เพราะ
เขาแข่งกันเหรอ อ๋อเขาแข่งกัน อย่างนี้ต้อง ออกโรงแล้วสินะริปเปอร์ ออกโรง ต้องออกโรงแล้วสินะริปเปอร์ต้องแกต้องออกโรงละ ไหนดูดิ เข้ามาเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย เข้ามาเซิร์ฟอะไรนะตอนนั้น เข้ามาเซิร์ฟ50 player ชีวิตรอด เหลือชีวิตรอด มีชีวิตรอดกันอยู่3เหลือ2แล้วโอ้โห น่าดูอ่ะทุกคน ริปเปอร์ได้เวลาออกโรงแล้วสิลูก ริปเปอร์ลูกพ่อ skill ราคาหลักพัน skill แรกนะทุกคนริปเปอร์ มีคนไทยซะด้วยทุกคน ผมขอตอบแบบกวนประสาทนะทุกคน ใช่ไม่มีเลยเขาถามว่าไม่มีไทยเลย ใช่ไม่เห็นมีไทยเลย มีแต่ลาว จริง อุ้ยบอลเร็วอยู่นะ โอ้โห เอ๊ะค้างเอ้ยจะเอาปุ่มอันนี้ออกไอ้ เอาไม่ได้ ช่วย อุ้ยบอลเร็วอยู่นะทุกคนบอลแรกเร็วอยู่นะ กี่นาทีเนี่ย9 นาทีแล้ว ทุกคนคงดูกันได้นะทุกคน อุ้ย เสียวอ่ะ เสียวอ่ะเสียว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  เสียวมากเลยเสียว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 พื้นที่มันกว้างด้วยทุกคน ขอปรับนี่หน่อยนะ สักสอง จะได้เห็น ไหน เสียวจัดเลย คือแบบอย่างเสียวอ่ะ อุ้ยบอลมาเร็วมากเลยอ่ะบอลลูกแรกอ่ะอย่างเร็วเลย อยู่ไกลๆดีสุดทุกคน
กดเลยนะ
มีคนใช้พูด้วยนะทุกคนบอมบาดมบาดำ บอมบาดมบาดำ ช่วงนี้ติด My Singing Monster เยอะหน่อยทุกคน ผมไปจำ ไอเสียงแมมมอสจากแมป จากด่านเอิร์ธอะทุกคนด่านเอิร์ธอะ ที่มันมี rare wood block อะทุกคนเอ้ย epic wood block อะทุกคน คือแบบอย่างเสียงอย่างดีอะทุกคน คือแบบอุ้ย YouTube แจ้งเตือนมา ฮิฮิ มาเร็ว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  ขอฆ่าคนหน่อยเถอะยังไม่ได้ฆ่าคนเลย น่าจะศูนย์รวมคนเก่งนะทุกคน ไม่รู้ว่า50คนในเซิร์ฟอะ อุ้ยบอลหายอ๋อ บอมบาดมบาดำบอมบาดมบาดำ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  <coughs> สำลักน้ำลายทุกคน ใช้ได้บอมมาดมมาดำบอมบาดมบาดำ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 เอาบอลไปทางไหนอ๋อนี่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  เราต้องคอยสังเกตบอลทุกครั้งนะทุกคน จะได้รู้ว่าบอลไปทางไหนแล้วแบบ บอลมาหาเราจะได้แบบกะระยะตีให้ถูกอะไรเงี้ย คนที่อยู่ไกลๆคือแบบ มีโอกาสรอดเยอะอยู่นะ แต่เวลาอยู่ไกลๆบอลมันจะไอ้นี่เยอะด้วยไง คนอยู่ไกลอย่างเยอะ โอ้โห อันนี้มันสนามแข่งเลยเนี่ยทุกคนสนามประลองแข่ง blade ball แสบตามากทุกคน ดูแถวนั้นแหละ ยังรอดอยู่ทุกคนยังรอดอยู่ เอ้ยยังแหลกตอนนี้อย่าแหลกตอนนี้สิเกม โทรศัพท์เร็วๆอย่าแหลกตอนนี้ได้โปรด โทรศัพท์เร็วๆอย่าแหลกตอนนี้ได้โปรดสาธุ อย่าแหลกตอนนี้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะลงพรุ่งนี้นะทุกคนคลิปนี้อาจจะลงพรุ่งนี้นะ เร็วอยู่นะบอลแรกอะบอลอันแรกเร็วอยู่นะ แหมจะดึงเหรอจะดึงเหรออยู่ไกลนะอ้าว no
เปิดแอร์ไปลูกไป
oh no
ลูกไปอาบน้ำ 2 ทุ่มกว่าแล้วลูก
ทุกคนผมตายเฉยเลยไม่ มันแหลกมากเลยทุกคน คือแบบโคตรแบบโคตรของโคตรของโคตรของโคตรแหลกอะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละดูคนหน่อยสิ เหลือกี่คนละ1 2 3 4 5 6เอ้ยเหลือ5คนทุกคน ไป แป๊บนึงนะทุกคน
เปิดสองฝั่งเลยเหรอลูก
ไหน
แม่เปิดหน้าต่างสองฝั่งแล้วไม่ได้ล็อกเหรอ
หนูปี ล็อก มาแล้วทุกคนมาแล้ว ลมมันพัดไงแม่ก็เลยปิด หน้าต่างไอ้นี่ เริ่ม นาน บ่ายๆ เที่ยง บ่ายๆอุ้ยทุกคนโอ้ไม่เบคอน เบคอน นี่ทุกคนเบคอนคนนี้ เดี๋ยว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  นะ เบคอนแต่ทำไมตัวเป็น มันดูแบบ แปลกๆยังไงไม่รู้แฮะ ดูดีอีกดูดี บอลอย่างเร็วอ่ะ อยู่ระยะประมาณนี้กำลังดี กี่นาทีเนี่ยโอ้ย16 นาทีแล้วเหรอ ดีก็ดีแต่ nice เพื่อนมีท่านี้แล้วก็มีท่านี้เพื่อนมาดิ จะสู้หรือเปล่าเพื่อน สู้เปล่าสู้เปล่า TO __OT ไม่รู้จะอ่านชื่อเขาว่าไงดีก็เลยอ่านนะ บอลอยู่ไหนเอ่ยนี่โอเค เอ้ยใครทำอะไรข้างหลัง ทำไรนี่ เดินหน้าเดินถอยหลังทำไมนี่ที่จริงรู้ความหมายอยู่แล้วแต่ไม่บอกหรอก ฮิฮิ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีอะทุกคน แต่เวลาบอลมาหาผมผมต้อง พยายามอย่าพูดนะทุกคน ถ้าไอ้นี่ก็ขออภัยด้วยนะทุกคนก็คือ มันต้องใช้สมาธิอะ ไม่ใช้สมาธิก็ตายอะ แหลกจัดเลย อุ๊ยแหลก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  ทุกคนเห็นความกระตุกของเกมนี้ไหม โทรศัพท์ของผมมันล้างมันไม่ไหว ผม แหลกมากเลยไม่ ขอขยับหน่อยแล้วกัน ส่งบอลมาหน่อยพวก ส่งบอลมาหน่อยพวกส่ง ขอบอลหน่อยครับขอบอลหน่อย มันขึ้นไปได้ยังไงวะนะ อยู่ไกลๆคนดีกว่าทุกคนมัน คิดว่ามันดีกว่านะทุกคนอยู่ไกลๆคนอะ บอลอยู่ไหน เอาไม่ ทุกคนไม่เล่นแล้วทุกคนไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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 ปิดในเกมไปดีกว่าปิดในเกมดีกว่า ก็ ขอ ลาไว้เป็นแค่นี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่กันอีกพรุ่งนี้นะทุกคน ก็ bye bye ละกันนะทุกคน เย้ bye bye